มีคันเดียวทั้งตลาด
จริงเหรอ
เรื่องจริงเรื่องจริงเพราะว่ามันคือตัว GT เลยว่ะ และ option นี่อย่าบอกว่ามาแบบ Triton option นี่มาแบบ Pajero เลย 4 ประตูเกียร์ออโต้มี navigator ให้มาจากโรงงานนะครับผม รวมถึงนี่นะที่บอกไปกล้องหลังแบบชัดๆนะ พวงมาลัย multifunction และ Cruise Control เลย Common Rail DID นะครับผม 2,400 cc Clean Diesel ตามมาตรฐานของ Mitsubishi เฮ้ย เขียนผิดเปล่าเอาดี
ค่ะ
ราคานี้มันราคาตัว low นะจัดไป
ใครเป็น
359 พอ
Triton ค่ะเพื่อนๆวันนี้มากับ Mitsubishi Triton ปีอะไรเอ่ยป๊าป๊าสายตาไม่ดีมองไม่เห็น
ปี 2014 จด 2015 ทำไมถึงเอาเธอมาเพราะอะไรรู้ป่ะ
ตัน
เกียร์ออโต้อีกแล้วว่ะ
อ๋อ
4 ประตู เกียร์ออโต้ที่สำคัญคือมีคันเดียวทั้งตลาด
สี่ประตู จริงเหรอ
เรื่องจริงเรื่องจริงเพราะว่ามันคือตัว GT เลยว่ะ
อ่า
พวงมาลัย multi สองข้าง
อื
Push Start และรวมไปถึงเป็นเกียร์ออโต้แท้ๆจากโรงงาน
ม เลิศ
Navigator มีให้พร้อมกับเลขไมล์ที่ 149,000 โล ไม่มีการกลับกอไมล์เฮ้ย เขียนผิดเปล่าเอาดีราคานี้มันราคาตัว
ค่ะ
low นะจัดไป
ใครเป็น
359 พอมาแล้วนี่ล้อตัวท็อปล้อสีเทากันนะ ภาษาที่เขาเรียกกัน ยางไม่ต้องดูเยอะนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนให้สี่เส้นเลยเนาะ
โอ้ อ๋อ
ช็อคเร็วด้วย
เลิศ
ทำไปหมดแล้วก็คือเบาะเนี่ยเก็บเสร็จหมดแล้วเนาะดูกันแหละคือทุกรถทุกคันน่ะปีกข้างมันจะเละหมดแหละเพราะถ้าคนนั่งเลยเนาะแล้วเก็บหมดแล้วเก็บทั้งตัวเลย2ตัว
ใช่
เข้ามาประมาณสัปดาห์นึงแล้วแหละแต่เราเก็บนู่นเก็บนี่ไงสีสันเนี่ยดูดีมาจากลูกค้าเลยนะนวัตกรรม
สวย
Clean Diesel ของเขา GT มีกล้องถอยด้วยนะ
เลิศมากกล้องหลัง
ก็คือ option ล้นน่ะ
มีทุกอย่างมีกล้องหลังเกียร์ออโต้เบาะหนังปุ่มเป็นแบบกดปุ่มสตาร์ทแล้ว
ครบ Navigator
Navigator แล้วใครชอบกระบะสี่ประตูก็จริงๆเขา
พอมีหลายคันอยู่นะ
ใช่ส่วนใหญ่คนชอบหานะพวกกระบะสี่ประตูอันนี้แหละตามหาราคาดี
ใช่เพราะถ้าเป็นแบรนด์คู่แข่งหรอ บวกไปอีก100,000
ใช่
เป็นอย่างน้อย
ราคา 359,000 บาท
เดี๋ยวผมขอพักให้ผมไปถ่ายรูปรถรอบคันก่อน รูปรอยอาร์คความสวยนะแล้วเดี๋ยวให้พี่จ๋าไปลองขับให้ดู
ไป
เอาล่ะครับ อยู่กับ Common Rail DID นะครับผม 2,400 cc Clean Diesel ตามมาตรฐานของ Mitsubishi Triton กับ Pajero นั่นเอง ตัว R นะครับผมเห็นชัดๆ เห็นสวยๆ เห็นใสๆ สติกเกอร์จากโรงงานอยู่ที่เดิมครบหมดนะครับผมปีกปลายฝาต่างๆ โอ้สวยใสนะครับ ไม่มีการแก้งานใดๆเกิดขึ้น นะครับผมรถสวยๆ รถใสๆ คัดมาให้แล้วนะ เรื่อง body นี่ไว้ใจผมเลย อันนี้ผมไว้ใจให้ได้ 100% เต็มนะครับ ว่า body ต้องสวย body ต้องใส และไม่มีการชนใดๆอันนี้การันตีกันเลยนะครับผมหมวน็อตไม่แกะ ฝาไม่แกะ ฝาเดิมๆ อาร์คเห็นชัด ฝาเดิมๆนะครับผมนี่ดูบ่าในนู้น บ่าในนู้นเห็นไหมมาทุกอย่างเห็นครบหมดเลย โอเค บางซ้ายมือทางด้านคนนั่งลอนเดิมๆจากโรงงานตัว LH เห็นชัดเจนไม่มีการแก้งานใดๆเกิดขึ้น นะครับสวยๆใสๆแน่นอนอ่ะนี่มาร์คเห็นชัดเจนหมดเลยจัดไปสำหรับหัวสวยจัดชัดเจนนะครับผมคันนี้ราคาพิเศษเพียง 359,000 บาทเท่านั้นเอง เกียร์ตัวนี้นะจ๊ะนี่ตัวท็อปนะครับผมมันเป็น keyless หมายความว่าเราจะล็อกจะคลายล็อกเนี่ยทำให้กับประตูเลยไม่ต้องใช้กุญแจไม่ต้องใช้รีโมทนะจ๊ะโอ้โห ตีแก้มไม่มีการไขนะครับผมรถ ประตูเดิมๆจากโรงงานหมดทุกสัดส่วนประตูด้านขวาเช่นเดียวกันนะครับผมเดิมๆจากโรงงานนะครับผมสวยๆใสๆ ไร้ร่องรอยการชน mark เห็นชัดเจน mark เห็นครบ ตรงนี้ก็เลยกลมกลมเป๊ะ mark เห็นชัดเจนนี่ mark เห็นครบหมดนะครับผมฝาเดิมๆจากโรงงานนะครับผมจุดตักด้านล่าง โอเคคมกริบ นะครับผมไม่มีการชนใดๆเกิดขึ้น triton จะไม่มีแผ่นเพจนะครับผมจะมีเจ้าตัวนี้นี่สติกเกอร์อยู่ข้างตัวรถนะครับผมประตูเป็นไงดูดิ ประตูไม่เคยไขแก้นะครับผม ประตูไม่เคยไขแก้ทั้งบนทั้งล่างนะจ๊ะทุกอย่างมาคุณกรมจุดอย่างนี่อาร์คเปิดเห็นชัดๆกันเลยนะครับผม4ประตู เกียร์ออโต้ นะครับ ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ย กระบะแบบเนี้ย น่าสนใจสุดๆนะ และราคาเนี่ยอยู่เมืองไทยเป็นแบรนด์รองนะ แต่เคยชนะปารีสดาก้าเนี่ย2 ปีซ้อนๆนะครับผมกับแบรนด์นี้ที่ญี่ปุ่นนะครับผมที่เขาทำกระบะหรือรถ SUV เนี่ยมาอย่างยาวนานเลยนี่ ในราคานี้ผมบอกว่า น่าสนใจสุดๆนะครับผมถูกกว่าแบรนด์หลัก 100,000 บาทเดินนะครับผมถูกกว่าแบรนด์หลักเกิน 100K หรือเกิน 100,000 บาทแน่นอนโอ้โหมาดูสวยๆใสๆอาร์คเดิมลอนดูดิลอน เดิมหมด อาร์คเดิมจากโรงงานนะครับผมทุกอย่างเดิมๆทุกอย่างสวยๆงามๆเรากล้าให้ชมเลยเนาะ ตามมาตรฐานพวกเรานะครับผมตู้พี่รถมือสองนะครับผมเปิดให้ดูทุกระเบียบนิ้วนะครับผมแปลว่า ก่อนที่พี่จะสตาร์ทรถมาหาเราเนี่ย พี่ดูตรงเนี้ย มาแล้วไม่มีผิดหวังนะครับผมตรงปกไม่จกตา นะครับ ไททันปี 14.15 ย้ำอีกสักทีหนึ่งแล้วผมในราคา 359,000 บาท เบอร์เดิมเลย 0816196377 มาวันนี้กับไททัน Plus 4ประตูเกียร์ออโต้รวมถึงหน้าจอนะครับผม add มาได้เลยนะครับผมจะขอรูปเพิ่มเติมของเครื่อง clean ดีเซลตัวนี้จะมุมไหนขอมาได้เลยนะครับผมกับทุกช่องทางที่ทั่วพี่ รถมือสองนะครับผมเปิดมาแล้วต้องเจอนะการโชว์รอยอาร์คการโชว์ mark ทุกอย่างทุกสัดส่วนแบบนี้ เราได้เจอได้ชมกันแน่นอน ไป ไม่ผิดหวังนะ ราคานี้นะครับไม่มีมาบ่อยรับรองลุยครับลูกพี่จัดไปได้เลยดูนี่มีขนหนักหรือเปล่าปั๊บโอเคไม่มีขนหนักดูอาร์คดิ เดิมๆจากโรงงานเลย นะครับผมรถสวยๆแน่นอนแค่ไม่แกะ ประตูเดิมจากโรงงานทุกอย่างสวยๆงามๆประตูหลังด้านซ้ายไม่แกะไม่เคยแกะไม่เคยชนทุกสัดส่วนแล้วเนาะ วันนี้นะครับผม จัดไปนะ แล้วเดี๋ยวเราไปลองขับโดยพี่จ๋ากันนะดูด้านนี้ให้เสร็จก่อนนะครับผมว่าสวยไหม คมขนาดไหนได้ดูทุกสัดส่วนนะได้ดูซ้ายต้องได้ดูขวานะไม่ใช่ว่าให้ดูแต่ขวาซ้ายตะแคงมาอันนี้ก็ไม่เอานะครับผมอันนี้ก็ต้องเอาไว้ก่อนนะจ๊ะคงต้องยังก่อนแบบนี้ เดิมๆแบบนี้ นี่ที่นี่เลยนะครับ ทุกสัดส่วนแล้วจริงๆมา ด้านสุดท้ายของเรานะครับผมอาร์คเดิมๆ ทุกอย่างเดิมๆจากโรงงานไร้การแก้งาน ประตูกล้าโชว์ทุกสัดส่วนนะว่าเดิมว่าคม นะครับรอนทุกอย่างเห็นชัดอาร์คทุกอย่างเห็นครบ นะครับผม ทุกสัดส่วนเห็นหมดเลยไททันเนี่ยจะมีแบบอาร์คพิเศษแบบนี้จะมีประตูขึ้นมาหน่อยๆถ้าเรียบกริบน่าสงสัยกว่านี่ประตูจะแบบนี้โอเค จะดูบานสุดท้ายแล้วนะ ก่อนที่เราจะไป test drive กัน นะครับ ฝากเอาไว้ในอ้อมใจเลยสำหรับคันนี้ นะครับผม แล้วเราไปขับกันนะต้องขอบอกว่าคันนี้เนี่ย มีคันเดียวในตลาดนะครับผมณเดือน 11 ปี 2568 มี 1 คันถ้วนๆ เพราะเขาคือตัว GT 4 ประตูเกียร์ออโต้มี Navigator ให้มาจากโรงงานนะครับผมรวมถึงนะครับผมเดี๋ยวผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายให้ก่อนวันพี่ออกเลยที่ศูนย์มิตซูนี่นะที่บอกไปกล้องหลังแบบชัดๆนะ พวงมาลัย multifunction และ Cruise Control เลย top สุดๆแล้วของเขาเลยจริงๆนะครับผมมาพร้อมกับ Navigator จากโรงงานเลย รถซื้อเจอเจ้าของซื้อสดไม่บวกแวดนะซื้อผ่อนตกวันละประมาณ250
ใช่ เนาะ
บาทต่อวัน แล้วเป็นรถที่แบบว่าซื้อคันเดียวใช้ทั้งบ้านอ่ะเพราะเกียร์ออโต้ไง
ใช่
ขับง่าย
ออโต้ แล้วมันสี่ประตูเนาะก็นั่งข้างหลังคนขับก็นั่งสบาย
ถ้าเป็นกระบะสมัยก่อนเนี่ยทั้งเป็นเกียร์ธรรมดาด้วยและเรื่องความแข็งด้วยอะไรด้วยเนี่ยมันก็เป็นไปตามนั้นแต่นี่มันยุคคศใหม่แล้วอะเนาะทำให้คนขับขี่ง่ายขึ้นนะครับ
อืม อืม ใช่ อยู่ที่ลูกค้าว่าชอบแบรนด์ไหนแล้วแต่แต่ละคนแบบชอบแบรนด์ไหนเรามีหมดเออบอก
เราเน้นกระบะ4ประตูเกียร์ออโต้เป็นหลักแหละแล้วก็รถต
ใช่ เราขาย
ู้ กระบะโฟร์วีลพวกนี้หลอกถามมาได้เรื่อยๆเลยเพราะว่าเราจะซื้อเรื่อยๆอยู่แล้วแอบกระซิบนิดนึงก็ได้ว่าเดี๋ยวจะมี V-Cross เข้านะ4ประตูออโต้โฟร์ใช่ใช่ใช่ราคา
อ๋อ ออโต้โฟด้วย
ราคาน่ารักด้วยแล้วคันนี้รู้สึกเป็นยังไงเอาแบบไม่ต้องลำเอียงไม่มี
จึงเกิน
bias เอาแบบตามความ
อื ม
feel เลยตาม feel
ถ้าเรื่องการขับอะไรเงี้ยว่าขับง่ายแล้วก็เวลาเหยียบก็พุ่งเลย แต่ว่าอาจจะไม่กี้หรือเปล่าเนินหรืออะไรเงี้ยมันจะมีความรู้สึกถึงความ แข็งนิดนึงเหรอใช้คำว่าอะไรดี
ก็กระบะใช่ไหม
เออกระบะ
แต่คืออย่างนี้นะมิตซูเนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องกระบะที่เป็น 4 wheel ด้วยแชสซีอะไรพวกเนี้ยเหมาะกับการลุยพอสมควรเลยมากกว่าพอสมควรใช่แล้วก็ถ้าถามผมเรื่องการที่แบรนด์อื่นที่มีท้ายปัดหรือแกว่งในการวิ่งอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
มิตซูไม่เป็นแต่แข็งกว่าไหม
อ๋อ
พอไปจากพูดมาก็ยอมรับ
ถ้ารู้สึกในการขับนี่ว่าขับดีถ้าสมมติถามว่ารถปี 2014.15 เนาะ
7 ปีพอดี
เออถ้าในใช้การขับเหยียบเบรกเหยียบคันเร่งอะไรอย่างเงี้ยก็คือรู้สึกปกติแล้วก็ดู
คล้ายๆเก๋ง
เออดูใหม่
พวงมาลัยก็ feeling มันเก๋งบ้างนะพวงมาลัย
ใช่ไม่หนัก
พวงมาลัย feeling แบบเก๋งเลยแหละ
ไม่หนักเลยจ้ะ ใช่จ้ะ
และ option นี่อย่าบอกว่ามาแบบ Triton option นี่มาแบบ Pajero เลยเพราะว่ามันเต็มแล้วยกเว้น
เออ feel ใช่ใช่
four wheel แค่นั้นเลย option เต็มเต็มแบบเต็มเต็มของเขาละ
ใช่ แอร์เย็น
เป็น dual ด้วยปรับซ้ายปรับขวาพร้อมกันได้หรือแยกกันก็ได้ก็ซื้อไปก็ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วสบายมากรวมถึงยางสี่เส้นเราเปลี่ยนให้เนาะของเหลวเต็มระบบน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายผมดูแลให้หมดเลยในราคา
25เลย ใช่ ใช่ ต้อง รถ
300,000
59,000 บาทรถพร้อมมาก
สัญญาแล้วนะว่าราคานี้คุยกันแล้วนะเดี๋ยวว่าไปดูรถรอบคันวันนี้ก็คือเป็นวันที่เก็บรถเรียบร้อยแล้วผม
อีก 2 เดือนเองเพื่อนนี่ก็คือน่าเที่ยวแล้วน่าจะต้องท่องเที่ยวแล้วจะปีใหม่แล้ว มาดูรถกับเราเราเองก็พยายามหารถเต็มที่
พาไปขึ้นเขาพาไปอะไรเป็นดีเซลมันสบายอยู่แล้วนะทำเปิดท้ายอะไรเงี้ยมันขนของได้มันทำงานต่อได้อะพอเป็นกระบะนะ
ใช่ ถูกต้องจะออนไลน์ค้าขายทำอะไรในการขนของบรรทุกตอบโจทย์และเป็น4 ประตูแปลว่าข้างในกว้างและยังมีข้างหลัง
นั่งได้4คนสบายๆเหมือนรถเก๋งแล้วก็เบอร์เดิมเลย
ใช่ 0816196377 นะคะ
หน้าจอหน้าจอหน้าจอถ่ายเลยครับถ่ายเลยเอาไลน์ถ่ายนะครับผมจะขอรูปเพิ่มเติมขอ location
ใช่
ขออะไรต่างๆหรือจะให้ส่งรถที่บ้านเนี่ยส่งโลมาเลย Super P รถมือสอง
ต้อง YouTube ด้วยแล้วก็
จ้า
TikTok ก็มีทุกช่องทางยืนยันตัวตนเราได้ว่าเรามีอยู่จริง
เราไปเจอกันเลยรอบคัน